ไปเลย King รอบสอง High King
หืม เป็นไงล่ะ มัวแต่ตีกันเอง
จริง
ผ่านดีกว่าวะ
ทุกคนคิดไง skin ก็ข้างอ่าไหวไหม
ผ่าน
เอาละ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้กับผม KaitoTH วันนี้ก็กลับมาเกม Slap Up Up อี พี สอง และวันนี้เรามา skin ของพี่ว่านนั่นเองอ่ะ เสียงมันจะเป็นยังไงงั้นก็ไปรับชมกันเลยเชิญโอเค ตอนนี้ก็อยู่กับในตัวเกมแล้วมาเปิดตัวก่อนเลยด้วย KaitoTH นั่นเองเฮ้ย skin อย่างสวยเลยอ่ะ ไปพี่แทนแทนนี่กับลุงนะ มาขอเจอกันหน่อยดี โอ้ไพ่ข้างสวย
อ่อนให้ว่านด้วยนะ ว่าเล่นไม่เป็นจริงๆอ่ะ
จริงเปล่าเล่นไม่เป็นเหรอเปิดเลยเออ
งั้นลงเลยแล้วกัน เอาหน่อย เอาหน่อย
โอ้มาแล้วตองหนึ่ง ลุงไนท์โชว์ ลุงไนท์
ผ่าน
เก็บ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 เราไม่ควรลงเราไม่ควรลง
ผ่าน
รอไปก่อนให้เขาลงนั่นเดี๋ยวเราค่อยซัดทีเดียว เลขหกเหรอ เลขเจ็ดอ้าวมีเหมือนกัน นี่ไงคู่เจ็ด คู่เก้า อุ้ยมาละ
ผ่านดีกว่าวะ
แสดงว่าต้องมีคนกักคิงไว้สองใบโอเคโอเคเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ผ่าน
ยังไงคู่
ใกล้หมดแล้วนะ
คู่ควีนก็ไม่มีแน่นอน สองเหรอ อ่ะสาม รอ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  <laughs> เราอย่าเพิ่งรีบตอนนี้เคลียร์ใบทีละใบ เลขเก้า สิบเอ็ดอ่ะ อันนี้แล้วกัน
ผ่าน
พยายามเคลียร์อ๋อสวย
ผ่าน
ให้มันได้อย่างนี้สิ อ่ะเก้า มีเปล่านะเพราะจำได้ว่ามันก็ลงเลขสูตรกันไปเยอะแล้ว
ผ่าน
โอเค
ผ่านดีกว่าไหม
รู้แล้วสองคนนั้นไม่มี รับทราบรับทราบ เก็บไว้ก่อน
ผ่านแล้วกัน
โอ้โหแล้วไปเปิดอีก นี่ก็เปิดน้อยเกินเพื่อน อ่าสิบเอ็ดแล้วกัน จำได้ว่าไม่มีต้องต้องรีบยื้อไว้
ผ่านก่อนแล้วกัน
อ่าไม่มีจริงด้วยโอเค
ผ่าน
เอ่อ มัน ยังไม่ควรลงเก็บไว้ก่อน
ผ่าน
อย่างน้อยเราไม่ได้คิงแล้วก็ขอควีนแล้วกันนะ สองแล้วแล้วไปเปิดไพ่ต่อ
ผ่านดีกว่าวะ
โอ้ยปวดหัว อ่ะ คิง จำได้คิงออกหมดแล้ว
ผ่าน
ห้าเปิดเลขสูงๆไว้
จะหมดแล้วค่ะ
สวยเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ผ่าน
ยังไงชัยชนะก็เป็นของเราแล้วไปเลย นี่ ลงได้เปล่าจำได้คิงออกไปหมดแล้วนะ ลงไม่ได้อะดิ
ผ่าน
งั้นฉันขอนะตองแปด
ว่านเปิดเลยดีกว่า
ไปเลยพี่วาดเปิด
เล่นกับว่านหน่อยดิ
อ้าวเอาไงไม่มีอะส
ผ่านก่อนแล้วกัน
ิ
ผ่าน
สวยตอนนี้ฉันขอตำแหน่งคิงไว้แล้วกันนะ
ว่านได้มงค่ะทุกคน
เย้ เพราะกับเพลงสุดมันขออนุญาตบูสต์บูสต์เพลง ปวดทิ้งซิงมันกระมังแตก
ผ่าน
<laughs> ฟังจนหลอนแล้วเพลงนี้ เอาระดับนี้แล้วกัน
ผ่านดีกว่าฮะ
โอเค มาดูกันว่าใครจะเป็นควีน เอาละอ๋อกักคิงไว้เออ
ผ่านดีกว่าวะ
ใช้ได้นี่ว่า ในซิกมา
มาว่ะ
มีเหมือนกัน
ผ่านดีกว่าฮะ
นี่ โรบอก นายกักคิงไว้อย่างนั้นเหรอ อืมมามาดูสองคนนี้อ่าแป๊บนะแจกของหน่อย
ผ่าน
อืม
สวยปะแก
แล้ว ก็
Come on man
เป็นไงคะฝีมือว่านพอได้ยัง
แล้วก็ เอาลูกนายเอากล้วยไป
ว่านให้
เล่นอะไรเนี่ย
ให้กล้วยไง <laughs> โว้มือค่อนข้างแจ่ม หกหกหกมันก็เก็บได้โอ้ยหนึ่งหนึ่งน่าเก็บสามกับสี่ ไป โอ้ยไม่แย่นะ
ขอบคุณนะคะพี่
มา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  เชิญเริ่มก่อนเลย
เอาไปเลยนะ
อุ๊ยเขินอ่ะ
อือหือ ขน ไปเลยลงเพิ่ม โอเคเราลงลงหกแล้วกันเราจะค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ เพราะไงมีมือเราก็ค่อนข้างสวยเลยแหละ น่าจะลงได้ทุกระดับ อืม อันนี้ไปก่อน ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านไหมหรือว่ามีมีก็ลงสวยอย่างนั้นแหละ คิงออกหนึ่งขอโทษนะ
ขอเล่นด้วยคนดิ
นี่ไง
เล่นกับว่านหน่อยดิ
ผ่านก่อนแล้วกัน
ตรงห้า คู่ห้าไปเลย โอเคได้เวลากัก กักคิงไว้ อืมอืม
มือจะหมดแล้วค่ะ
ผ่าน
อีกนิดนึงเอออย่างนั้นแหละ
ผ่าน
ลงอ่าลงเลขสูงไปก่อน ยังไงมือก็สูงอยู่แล้ว จำได้คิงมีคนลงไปแล้วหนึ่ง ขอบคุณที่เปิดนะครับ
ผ่านดีกว่าฮะ
เอาไง สวยอย่างนั้นแหละ ไอ้ยาแกมีเว้ยผ่าน
ผ่านแล้วกัน
<laughs> ผ่านไหมเดี๋ยวมี
ผ่าน
โอเค ดูที่หมีจะลงอะไรคู่ไหมลงสองเหรอ ฉันลงเจ็ด ยังไงแต้มก็สูงกว่ามั่นใจ แปดว่า King สวย King ออกครบแล้ว
ผ่าน
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ เอาไงลุงไนท์ไม่มีแต้มสูงแล้วยอม
เอาไปกินซะ
ตักแกมีว่ะ
นี่แน
สี่สี่สี่โอเคตองสี่
่
ผ่านก่อนแล้วกัน
ผ่านก่อนเข้าเธอเล่าไม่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 เข้าเธอข้างบน ดูสิลงสามอย่างนั้นเหรอ
เอาละไพ่จะหมดละ
เฮ้ย ใกล้หมดแล้วนะ
เก้าเก้าเก้าโอเค ไปเลย King รอบสองไฮคิง
หืม เป็นไงล่ะ มัวแต่ตีกันเอง
จริง
ผ่านดีกว่าวะ
ทุกคนคิดไง <laughs> สกินก็กั้งอ่าไหวไหม
ผ่าน
โอ้ยโทษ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 ไม่ไม่ตกไม่ตก อืม อันนี้เอายาดมไป
เอานี่ป่ะ
อืม
สู้ได้ปะล่ะพี่
ผ่าน
อืมยาดม อันนี้
สวยดี
เอาหนวดติดให้ลุงไนท์แล้วกันถึงจะมีหนวดเดี๋ยวเราก็เถอะ อืมหนวด
นี่ ให้
ฮะ
ไม่ลุงไนท์ล่างหนวดอิตาลี เขาช่างไฮ
เอาป่ะ
เล่นอะไรเนี่ย
มา โอเคเราต้องเอาครองตำแหน่งตำแหน่งคิงเอาไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราแพ้ <laughs> เฮ้ยมาไม้ตกอีกแล้ว อืมอย่างที่สกิปที่มาบอกอย่าลืมดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะคะ โอเคดื่มแป๊บหนึ่ง
หยาบว่ะ
สวย
หุยสุดยอดอะเกมนี้สนุกว่ะ
มา ใช่ไหม เอออะไรน่าเปลี่ยนไหม โอเคอย่างนั้นแล้วก็สวย อืม อะไรน่าเปลี่ยนมั่งเขาจะเป็นเลข เขาจะเป็นเลขหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองเปลี่ยนตกลง เอาแล้วล่ะ
คำสมิดานะคะ
<laughs> คำจำไม่ได้ อืม โอ้คู่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ ต้องกลัวไหม คู่สิบเอ็ดก็ทำไมลงโหดจังอะผ่าน
ผ่าน
ผ่าน
เรายังไม่ควรเปิด นะมาแล้วสาม เราควรต้องลงหกไม่ก็สิบเอ็ด หกก่อนแล้วกันยังไม่รีบ ยังไงเราก็สูงกว่า ลงคิงเออ
ผ่านดีกว่าฮะ
ได้ เอาแล้วมีคนเปิดแล้ว นี่คู่สองไม่ต่อสองอัตราแล้วต่อเนื่อง
เฮ้ยอะไรอ่ะ อย่างนี้ไม่ควรนะ
อ่ะผ่าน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 
ผ่าน
ทำไมเหมือนมีแววว่า <laughs> ได้กลิ่นแปลกๆ
ใกล้หมดละ
เขาจะกักมือสูงไว้ ลงไปก่อนสิบเอ็ด อ่ามีจริงด้วยกะแล้วโอเค
ผ่านดีกว่าวะ
ผ่าน
คิงสูงออกมาแล้วเหลือแค่คิงหนึ่ง โอเคโอเคโอเค ชัวร์ชัวร์ป่ะ หลังจากนี้แกจะมีมือน้อยสินะ อืม ฉันรู้นะ King หนึ่งใช่ไหม ถ้าใช่ก็ลงมาซะ เดี๋ยวหมายความว่าไง
มาดิวะ
ไม่
กระจอก
ผ่าน
ไม่ ไม่ฮะ
งะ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 งี้
งอน งอน ไม่ ไม่ได้ King สามต่อเนื่องเออ ไม่เป็นไร ดูไปเรื่อยๆ การต่อสู้ระหว่างสองคนนี้
นี่แน่นี่แน่
อะไรเนี่ยพี่
อืม
ผ่าน
จากตำแหน่ง King สู่ Slave กันเหรอนี่ ไม่น่ากักมือไว้เลย ไม่เป็นไรแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆ
ไพ่จะหมดแล้ว
เลขสี่งั้นเหรอ
หยาบว่ะ
ใจเย็นนะคะทุกคนอย่าเพิ่งโวยวายกันนะ
เรียบร้อย
มันก็แค่เกมอะ
อันดับ จริงโหอันดับสองไหม อย่างนี้ต้องปิดคลิปเลยก็เป็นกันบ้างครับทุกคนสำหรับเกม Slap Up Up ซึ่ง อี พี สามก็อาจจะเป็นการรีวิว skin ของพิถาคุส อืมกดแปะไว้ก่อน นี่เลย skin นี้ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ